เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับ All New Toyota Camry ครับ ครั้งนี้มีการอัปเกรดใหม่ในทุกรายละเอียดเลยหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญมาพร้อมกับขุมพลัง Hybrid HEV ทุกรุ่นย่อยแล้ว ส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันครับ สำหรับ All New Toyota Camry นะครับ ครั้งนี้เนี่ยจะมีขายด้วยกัน 3 เกรด 3 รุ่นย่อยเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นขุมพลังที่เป็น Hybrid HEV เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น HEV Smart นะครับ แล้วก็รุ่นกลางเนี่ยจะเป็น HEV Premium แล้วก็คันนี้คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับ HEV Premium Luxury รูปลักษณ์ดีไซน์แล้วก็แนวคิดการพัฒนาของ All New Toyota Camry เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการดึงเอาจุดเด่นของรถยนต์ซีดานมารวมไว้ในคันเดียวนะ ซึ่ง Toyota Camry โฉมใหม่นะครับถูกพัฒนาขึ้นภายใต้แนวคิดซีดาน to the core นะก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นการเอาจุดเด่นของรถยนต์ซีดานนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับมีความอเนกประสงค์นะครับจุดศูนย์ถ่วงต่ำสมรรถนะการขับขี่ดีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าครั้งนี้เขาได้ในเรื่องของขุมพลังที่เป็น Hybrid ด้วยมีความประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วย ส่วนในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ภายนอกเนี่ยเขาออกแบบภายใต้แนวคิด Energetic Beauty นะก็จะมีความโดดเด่นโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีความสวยงามในตัวเองนะครับก็จะเห็นว่ารูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยเขาปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะแต่ก็ยังมีเส้นสายมี shape นะครับตามแบบฉบับรถยนต์ซีดานหรูอยู่เหมือนเดิมนะครับระบบไฟหน้านี่เปลี่ยนใหม่ครั้งนี้มีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับแล้วก็มีในเรื่องของไฟ Daytime Running Light ที่ให้มาเป็นแบบ LED โอเคละรถระดับนี้นะครับระดับ Camry เนี่ยระบบไฟมาเป็น Full LED เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องของ shape การดีไซน์นะครับด้านหน้ารวมไปถึงไฟหน้าเนี่ยเขามาพร้อมกับการออกแบบ Hammerhead Design ก็จะคล้ายๆกับน้องเล็กคนสุดท้องนะครับอย่าง Toyota Yaris ตัวสปอร์ตนะก็จะเป็นแบบเหมือนหน้าเหมือนของฉลามหัวค้อนนะครับก็จะตาตีๆเพียวๆนะครับแล้วก็ตัวชุดกระจังหน้านะครับชุดเนี้ย มันก็จะสอดรับกับตัว โคมไฟหน้าไปเลยนะครับแล้วก็ตัวชุดกระจังจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างชิ้นใหญ่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีในเรื่องของ Air Intake ด้วยก็คือจะปล่อยให้อากาศเนี่ยมันไหลเข้าไปด้านใต้ตัวรถรวมไปถึงห้องเครื่องนะครับแล้วก็ที่ด้านข้างตรงนี้ นะครับนี่ที่เป็นคีบตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ปล่อยให้อากาศไหลผ่านตัวชุดกันชนหน้าตรงนี้ มาเป่าระบายอากาศที่ตัวระบบเบรกด้วยนะการออกแบบเนี่ยนอกเหนือจากความสวยงามแล้วเนี่ยก็ยังได้ในเรื่องของ Aerodynamic แล้วก็ใช้ประโยชน์จากลมนะครับ Air Intake เข้ามาเนี่ยมาทำ เรื่องของระบายความร้อนทั้งตัวเครื่องแล้วก็ระบบเบรกให้ด้วยนะครับแล้วก็ออปชันฟีเจอร์ที่ให้มาก็ต้องบอกว่าจัดเต็มระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ อันนี้เขาก็มีอยู่แล้วนะครับที่ด้านหน้าเขาก็จะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีก 4 จุดนะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันนะกล้องด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ที่ตัวชุดกระจังหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงก้อนตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเรดาร์ด้วยนะครับซึ่งระบบความปลอดภัยของ All New Toyota Camry โฉมใหม่คันนี้เนี่ยเขาก็อัปเกรดในเรื่องของเรดาร์แล้วก็กล้องที่กระจกบานหน้าให้มันไกลขึ้น detect จับตรวจได้ละเอียดแม่นยำขึ้นด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องของระบบความปลอดภัย อันนี้คือรายละเอียดแล้วก็ฟีเจอร์ด้านหน้าที่อัปเกรดมาใหม่ครับ ส่วนของมิติตัวถังครับก็ต้องบอกว่าใน segment ที่เป็น D segment ของรถยนต์ซีดานที่มีขายในบ้านเราณเวลานี้เนี่ยก็จะมีแค่ 2 รุ่นเท่านั้นนะครับก็จะมี Toyota Camry แล้วก็ Honda Accord นะครับต้องบอกว่าในเรื่องของมิติตัวถังเนี่ยผมเทียบให้แล้วนะครับต้องบอกว่า ใกล้เคียงกันทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับแต่ว่า Toyota Camry โฉมใหม่เนี่ยอาจจะมีมิติตัวถังที่เล็กกว่า Honda Accord อยู่อย่างละนิดอย่างละหน่อยต่างกันหลัก 10 มิลลิเมตรไม่เกินนี้นะครับแล้วก็ระยะฐานล้อจริงๆเนี่ย ความยาวนะต่างกันเพียงแค่ 3 มิลลิเมตรเท่านั้นจริงๆในเรื่องของมิติตัวถังเนี่ยถ้าไปจอดเนี่ยต้องบอกว่าไม่หนีกันเลยใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของเส้นสายด้านข้าง รูปลักษณ์ดีไซน์ shape ต่างๆนะครับต้องบอกว่า All New Toyota Camry เนี่ยเขามีเส้นสายที่ชัดเจนกว่าดูจะโฉบเฉี่ยวกว่านะครับมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะปกติแล้ว Toyota Camry เนี่ยก็ต้องเป็นรถที่แบบคนใช้เนี่ยอาจจะมีอายุสักนิดหนึ่งนะแต่โฉมใหม่ครั้งนี้นะเขาก็ปรับให้มันดู modern ดูวัยรุ่นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นอย่างผมขับเนี่ยก็ไม่ได้ดูแบบมีอายุจนเกินไป มันก็ดูโฉบเฉี่ยวดูซิ่งเอาไปตรงไปแต่งก็ไปได้ แล้วก็รุ่นท็อปนะครับเขาจะมาพร้อมกับล้อนะครับที่เป็นสี two-tone แบบนี้นะขอบ 18 นะถ้าเป็นตัวพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury นะครับยางติดรถเนี่ยเป็นยาง Bridgestone ก็เป็น OEM ที่ เป็นแบรนด์ที่ High Performance อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไซส์ยางจะอยู่ที่ 235/45 R18 นะครับ ระบบเบรกแน่นอนดิสเบรกทั้ง 4 ล้ออยู่แล้ว เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮเขาก็มีให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ระบบช่วงล่างเนี่ยด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นปีกนกอิสระ แล้วก็มีในเรื่องของเหล็กกันโคลงมาให้นะครับ ระบบช่วงล่างเนี่ยทาง Toyota บอกว่ามีการอัปเกรดใหม่นะครับโฉม All New เนี่ยอัปเกรดใหม่หมดเลย ทั้งตัวโช้คอัพนะครับ ทั้งตัว coil spring จุดยึดต่างๆนะครับ พัฒนาขึ้นนะให้มีความนุ่มนวลแล้วก็ขับได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ Toyota เขาแจ้งมาเลยว่ามันเปลี่ยนอัปเกรดช่วงล่างมาใหม่ ด้านข้างครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ แน่นอนมีในเรื่องของกล้องนี่ด้านข้างตรงนี้นะ มองภาพรอบคันนะก็ไม่ต้องมีก้อน LaneWatch นะครับ ก็มีกล้องรอบคันมาเลย แล้วก็มีในเรื่องของ blind spot มีให้มีตัวไฟเลี้ยวที่กระจก อันนี้ก็ตามปกติอยู่แล้ว แล้วก็การตกแต่งด้านข้างนะครับเนี่ยกรอบกระจกต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเส้นสายที่เป็นโครเมียม มือเปิดประตู smart keyless อยู่แล้ว แล้วก็ 2 รุ่นท็อปทั้งตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว Premium Luxury เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับหลังคาที่เป็น panoramic sunroof นะครับ อันนี้เป็นหลังคากระจกแล้วก็เป็นซันรูฟที่สามารถเปิดออกมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนพาชมภายใน ส่วนด้านท้ายครับก็ดีไซน์มันจะท้ายมันจะลาดลงมานะ ก็จะไม่ได้เป็นเหลี่ยมเป็นบล็อกขนาดนั้นนะครับ มันก็จะลาดลงมาตั้งแต่เสา C ลงมาเลยนะครับ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลาม แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3เป็น LED ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็เนี่ยดีไซน์ด้านท้ายก็ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟท้ายก็ล้อไปกับไฟหน้านะครับ ดีไซน์มาในสไตล์เดียวกันเป็น hammerhead เหมือนกัน เป็นเหมือนฉลามหัวค้อนนะครับ ถ้านึกภาพไม่ออกไปเปิดรูปฉลามหัวค้อนดูนะ ก็ไฟท้ายก็มาในสไตล์เดียวกันเป็น Full LED เหมือนกัน มีกล้องมองภาพด้านหลังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะให้อีก 4 จุดนะครับ เท่ากับว่า All New Toyota Camry เนี่ยเขามีเซ็นเซอร์ให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีทั้งหมด 8 จุด มีกล้องรอบคัน แล้วก็ตัวกล้องมองภาพรอบคันเนี่ยเขาก็อัปเกรดให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับว่าชัด มากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ทั้งหลังเป็นปุ่มกดแบบนี้ กดปุ๊บมันก็จะดีดขึ้นไปเลยนะครับ นี่พื้นที่ใหญ่โต OR นะครับ แล้วก็มีช่องที่ทะลุเข้าไปภายในห้องโดยสารตอนหลังได้นะครับ ต้องบอกว่าทั้งหลังของ All New Toyota Camry เนี่ยใหญ่จริงๆนะ เป็นรถซีดานที่ มีความอเนกประสงค์นะ ผมบอกเลยว่าใหญ่ กว่าตัวถังที่เป็น SUV ไซส์นี้นะ พิกัดแบบ C segment หรือว่า D segment เนี่ยก็สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้นะครับ ถุงกงถุงก๊อฟอันนี้สบายหายห่วงเลยนะครับ แต่ว่าปิดเนี่ยก็ไม่ได้มีปุ่ม ไม่ได้มีอะไรนะ ปิดก็ใช้มือปิด ปกติแบบนี้ สำหรับภายในห้องโดยสารเขาก็ต้องบอกว่ามีความหรูหราพรีเมียมโคตรๆนะครับ แล้วก็ใส่ฟังก์ชันมาให้แบบจุกๆ ชนิดที่ว่าคู่แข่งเนี่ยโอ้โหปวดหัวเลยนะครับเดี๋ยวผมกดสวิตช์ on นะครับแค่กดนี่ตัวพวงมาลัยกระเถิบมาหาตัวเบาะกระเถิบเข้าหานะครับ ฟังก์ชันใหม่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชัน Auto Slide Away นี่ก็จะคล้ายๆกับ Welcome Seat แต่ว่าอัปเกรดกว่านะ Welcome Seat ปกติแล้วเนี่ยตัวเบาะเนี่ยจะเลื่อนอย่างเดียวพวงมาลัยอยู่ในตำแหน่งเดิม แต่ครั้งนี้นะครับทั้งตัวเบาะนั่งและก็ตัวพวงมาลัยนะครับจะกระเถิบเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เราบันทึกค่าเอาไว้นะมีในเรื่องของ Memory Seat ให้ แล้วก็จดจำตำแหน่งของตัวพวงมาลัยให้ ซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยจะมีให้เฉพาะตัวท็อปสุดอย่าง Premium Luxury คันนี้เท่านั้นนะครับนี่เป็นไงฟีเจอร์นี้นะคู่แข่งไม่มีผมบอกเลยว่าฟีเจอร์นี้ ต้องมีในรถหรูยุโรปที่ราคาเกิน 3 ล้าน 4 ล้าน up ขึ้นไป แต่ว่า All New Toyota Camry ครั้งนี้เขาใส่มาให้เลยนะครับ เท่มากๆนะครับ แล้วก็ภายในอย่างที่คุณเห็นเลยออกแบบมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ยกชุดเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยในรุ่นท็อป Premium Luxury เนี่ยเขาจะมีสีภายในห้องโดยสารให้เลือกนะครับ อย่างคันนี้จะเป็นสี Yellow Brown ก็จะมีความพรีเมียมดูโดดเด่น ก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสี two-tone นะครับ ตัดด้วยสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้มีความพรีเมียม แล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับ หรือจะเลือก ภายในห้องโดยสารที่เป็นสีดำล้วนก็ได้หลายคนอาจจะไม่ชอบดูแลรักษายากอะไรก็แล้วแต่อาจจะดูมีอายุไปสักหน่อยสำหรับสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ เลือกเป็นภายในที่เป็นดำล้วนก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าสีนี้ก็ดูหรูหราดูพรีเมียมดีนะครับ ถ้าคุณแบบว่า มีอายุสักนิดนึงอาจจะชอบนะครับ แต่อย่างผมเนี่ยถ้าเป็นผมผมอาจจะเลือกสีดำล้วนนะครับ มันดูแลรักษาง่าย แล้วก็ดูสปอร์ตกว่านะครับ ฟีเจอร์ออปชันที่ให้มาหน้าจออย่างที่คุณเห็นเลยใหญ่เบิ่มนะครับ All New Toyota Camry นะครั้งนี้ได้หน้าจอขนาด 12.3 นิ้วมาให้แล้ว เป็นระบบสัมผัสที่ลื่นไหลมากๆนะพรีเมียมเลยนะครับตัวหน้าจอนะครับแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้แบบไร้สายนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto อันนี้ต้องเสียบสายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันใหม่ เป็นหน้าจอใหม่นะครับ อัปเกรดมาแล้วก็หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ ก็จะมีขนาด 12.3 นิ้วเท่ากันนะ ก็เป็นจอ Full Digital เป็นจอสีเต็มระบบเลยนะครับ ก็พรีเมียมมาก ๆ แล้วก็รุ่นท็อปนะครับ Premium Luxury เนี่ยก็จะมีเพิ่มอีกหนึ่งจอก็คือจอ Head Up Display นะ เป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ที่กระจกบานหน้า เป็นไง มี 3 หน้าจอแล้วก็จอใหม่พรีเมียมอัปเกรดนะครับ ใช้งานง่าย เชื่อมต่อไร้สายใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตถ้าเข้าเกียร์ R จะเห็นกล้อง นี่ กล้องมองภาพรอบคันเขาบอกว่าอัปเกรดมาใหม่ ชัดขึ้น หน้าตาเป็นไง ก็ชัดนะ ชัดแจ๋วเลยเพียงแต่ว่าไม่สามารถที่จะเลือก อ๋อเลือกได้เพื่อนๆนี่เลือกได้จะดูแค่ตรงนี้ดูด้านหลัง ดูด้านข้างจิ้มเอา ดูได้ดูได้ ชัดนะโอ้ชัดชัด โอเคนะกระเถิบลงมาจากจอนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแผงควบคุมนะครับที่ตัวเบาะเนี่ยเขามีในเรื่องของตัว ระบายอากาศนะครับก็คือเป่าลมเย็นที่ตัวเบาะเนี่ยมีให้ทั้งสองฝั่งเลยเฉพาะในรุ่นท็อปนะครับ Premium Luxury เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของเนี่ยแอร์ตัว Situation ของตัวเบาะนั่งนะครับเปิดปิดได้หมดเลยเนี่ยผมนั่งอยู่ผมเปิดเนี่ยก็เย็นขึ้นมาเลยนะครับที่ตัวเบาะนั่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของคอนโซลด้านล่างตรงนี้ก็มีในเรื่องของแท่นชาร์จ wireless ไร้สายมาให้แล้วจุดเสียบ USB เนี่ยให้มาถึง 5 ตำแหน่งซึ่งเป็น Type C ด้วยเนี่ยเป็น USB-C หมดเลยนะครับด้านหน้า 3 ด้านหลังมีให้อีก 2 ตำแหน่งนะครับแล้วก็คอนโซลตรงกลางนะครับคันเกียร์นี่ออกแบบใหม่นี่นะ เล็กลงนะครับนี่เข้าได้ถนัดมากขึ้นนะครับมีที่วางแก้วน้ำก็เถิบไปอยู่ฝั่งนี้ ก็หยิบจับสะดวกดีนะครับแล้วก็ดูดีไซน์มันดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีปุ่มในเรื่องของโหมดการขับขี่นะก็จะเป็นปุ่มแยกแบบนี้เลยนะ Eco Normal Sport นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ EV Mode เพราะว่าคันนี้ เป็น Hybrid ทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะมี EV Mode วิ่งด้วยไฟฟ้า BPL ได้นะครับแล้วก็นี่เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold มีให้ครบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction 3 ก้านครับแบบนี้มีในเรื่องของแป้น Paddle Shift นะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวหน่วงกำลังของมอเตอร์นะครับมีในเรื่องของปุ่มควบคุมต่างๆนะครับระบบ Toyota Safety Sense ทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ Adaptive Cruise Control เป็นแบบ All Speed อยู่แล้วนะช่วยเข้าโค้งด้วยระดับหนึ่งนะครับเบรกให้อัตโนมัติมีหมดควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนเปลี่ยนเลนกระทันหันปุ๊บไม่ปลอดภัยดึงเข้ามาอีกนะครับก็ทั้งเตือนทั้งดึงทุกอย่างมีครบเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอัปเกรดให้มันทำงานได้ เสถียรแล้วก็มีความนุ่มนวล smooth อีกหนึ่งฟีเจอร์เลยที่มีให้เฉพาะในรุ่น Premium Luxury แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่เป็น Best in Class นะครับก็คือในเรื่องของเบาะนั่งคู่หน้าเนี่ยครั้งนี้เนี่ยให้มาเป็น ปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง แล้วก็มีในเรื่องของดันหลัง lumbar มาให้ด้วยคู่หน้าเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของ ตัวจดจำ Memory Seat ตำแหน่งการนั่งของเบาะนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของ Auto Slide Away ที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับอันนี้คือเขาให้มาแล้วก็ที่ตัวเบาะด้านข้างเนี่ยก็จะมีปุ่มปรับ ที่ด้านข้างตรงนี้ด้วย บางทีผู้บริหารนั่งด้านหลัง ตรงนี้เป็นคนขับรถอาจจะปรับให้ท่านนั่งได้สบายนิดนึงยืดขาเหยียดขาเนี่ยคนขับก็ปรับได้นะครับหรือคุณภรรยาอะไรอย่างนี้ลูกๆนั่งหลัง คุณก็สามารถปรับให้เขานั่งได้สบายได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมก็ถามเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไม Toyota Camry ตัวใหม่ทำไมไม่ให้เบาะนวดมาเลยคู่หน้านะครับเขาก็บอกว่ามีเหมือนกันแต่ว่าเป็นแพ็กเกจที่เอาไว้ ซื้อเพิ่มเติมนะเป็นแพ็กเกจชุดตกแต่งนะมีในเรื่องของเบาะนวดคู่หน้าให้คุณเนี่ยถ้าคุณอยากได้เนี่ยคุณก็ไปซื้อเพิ่มเอานะก็สามารถที่จะติดได้กับ All New Toyota Camry นี่คุณก็ต้องไปเสียตังค์อัปเกรดเอานะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่บาทแต่ว่าเขาก็มีรองรับนะครับแบบนี้มาให้เหมือนกันต้องบอกว่าภายในเนี่ยตอนหน้าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรูหราขึ้นอัปเกรดขึ้นแล้วก็ฟีเจอร์สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ให้มาก็ต้องบอกว่าจัดเต็ม ครบครันล้ำสมัยนะครับแล้วก็ตัวท็อป ลำโพงเนี่ยจะเป็น JBL 9 ตำแหน่งเลยนะครับแล้วอย่างที่บอกไปว่าหลังคาเนี่ย เป็น panoramic sunroof นะครับนี่เปิดให้ดู นี่ เป็นไง one touch กดปั๊บ เปิดปุ๊บ อ๋อเปิดได้เท่านี้เหรอ โอเคนี่กดแล้วนะโอเคซันรูฟเปิดได้ เท่านี้นะเฉพาะตอนหน้าแต่ว่าหลังคาเนี่ยเป็นกระจกทั้งแผ่นเลยไปจนถึงด้านหลังเลยอ่ะแล้วถ้าปิด ก็ one touch นะครับกดมาปุ๊บปิดแล้วก็มีในเรื่องของม่านไฟฟ้าม่านไฟฟ้าก็เป็นสไลด์แบบนี้กดทีเดียวนะครับม่านมันก็จะสไลด์จากด้านหลังเนี่ยมาปิดให้ถึงด้านหน้าเลยเป็นไง พรีเมียม ว้าวแจ๋วส่วนภายในตอนหลังครับนี่ผมมานั่งในตำแหน่งผู้บริหารเลยปกติก็จะนั่งด้านหลังซ้ายอยู่แล้วนะครับนี่พื้นที่นะครับอย่างที่บอกไปนะจุดเด่นของตัวถังซีดานก็คือเนี่ยพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างใหญ่นะครับเนี่ยเหลือๆเลยคือรถอย่าง Camry เนี่ยไม่ต้องมานั่งให้ดูหรอกนะครับมันนั่งสบายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าฟีเจอร์ที่ให้มาก็ต้องบอกว่าจัดเต็มนะครับคู่แข่งปวดหัวอีกแล้วนะครับนี่อย่างตัวพนักวางแขนตรงนี้นะครับนี่ถ้าปกติอยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ปกติก็จะกางออกมาอยู่แล้วเพราะว่าตัว พนักวางแขนตรงนี้เนี่ยเขามีในเรื่องของตัวสั่งการนะก็เป็นจอนี่เปิดปิดได้มีปุ่มนะครับคุณกดเปิดปุ่มขึ้นมานี่นะครับสั่งได้หมดเลยนะเปลี่ยน channel วิทยุนะเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็นี่ตัวเบาะเนี่ยไฮไลท์เลยจิ้มให้ดูก่อน จิ้มให้ดูก่อนเบาะหลังนะครับรุ่นท็อปปรับ ไฟฟ้า นี่ ปรับเอนหรือไม่เอนนี่ปรับไฟฟ้านะ นี่เห็นไหม นี่ปรับเอน เป็นไงคู่แข่งทำไม่ได้ แล้วนี่ปรับไฟฟ้าด้วย เป็นไง น้องๆ S-Class โคตรแจ๋ว เปิดแอร์ปิดแอร์นี่ลดอุณหภูมินี่จะเพิ่มลดปรับได้หมดและที่สำคัญนี่ ม่านบังแดดด้านหลังเฮ้ยจะทำงานว่ะเฮ้ยจะพักผ่อนว่ะปิดม่านหน่อย นี่ ไฟฟ้า เป็นไงหลัง เช โคตรเฉียบ น้องๆ S-Class นี่เล่นได้แล้วก็เบาะทั้งคู่เลยนะก็มีปรับของตัวเองนี่ผมปรับฝั่งนี้ได้ด้วย นี่เอ้ยอันนี้เลขานั่งเฮ้ยเธอทำงาน ลุกขึ้นมาทำงานผมพักผ่อนแล้วเอนปิดม่านนะครับแล้วก็ม่านด้านหลังไฟฟ้าแต่ว่าม่านด้านข้างอันนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นคีบเป็นเขี้ยวล็อกเนี่ยเหมือนเดิม นะครับอยากจะพักผ่อนก็ปิดซันเชดตรงนี้นะครับหรูหราอลังการพรีเมียมเบาะนั่งสบายนะครับแอร์หลังอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็น ต้องเรียกว่าเป็น3โซนนะครับคือด้านหน้าเนี่ยเป็นแยกอิสระอยู่แล้วซ้ายขวานะครับปรับอุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับด้านหลังก็เช่นเดียวกันเป็นอุณหภูมิของตัวเองเลยคือด้านหน้าอาจจะเปิด25องศา30องศาอะไรก็แล้วแต่เขาแต่ว่าด้านหลังอ่ะมีตัวปรับอุณหภูมิของตัวเองนะครับแยกออกมาต่างหากเป็นไงเจ้าไหมนี่ นะจะเพิ่มจะลด ปรับได้หมดเลยนะครับแล้วก็จุดเสียบอย่างที่บอกไปเป็น Type C ให้อีก2ตำแหน่งนะครับแจ๋วมากๆแจ๋วมากๆนะครับพนักวางแขนนะอย่างนี้แล้วก็ที่วางแก้วน้ำมีไหมเอ่ย นี่ที่วางแก้วน้ำอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะกดปุ่มเอานะครับก็ ท่านผู้บริหารนะกินสตาร์บัคกาแฟแล้วว่าไปก็เสียบได้วางได้โอ้ ภายในหรูหราพรีเมียมอย่างที่บอกไปอลังการงานสร้างแล้วก็เป็นออปชันเป็นฟีเจอร์ที่คู่แข่งนะครับอย่าง Honda Accord เขาไม่มีนะเบาะหลังแค่ปรับได้เนี่ย Accord ก็สู้ไม่ได้แล้วแต่นี้ปรับไฟฟ้าอีกมีจอสั่งการให้อีกแอร์หลังแยกโซนออกมาให้อีกโอ้โหเป็นไง โตโยต้าทำการบ้านมาดีนะครั้งนี้ Camry นี่เอาจริง แล้วก็ไฮไลท์สำคัญของ All New Toyota Camry ครับก็คือการได้มาของขุมพลังที่เป็น Hybrid ในทุกรุ่นย่อยเลยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเท่าเดิมนะ 2.5 ลิตรนะกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ 186 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 221 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังของมอเตอร์เนี่ย 136 แรงม้าเมื่อทำงานร่วมกันแล้วนะครับ output แรงม้าจะอยู่ที่ 227 แรงม้าแต่ว่าตัวแรงบิดเนี่ยโตโยต้าเขาไม่ได้เอา output มารวมกันระหว่างตัวเครื่องยนต์กับตัวมอเตอร์นะ แรงบิดสูงสุดเนี่ยนับจากตัวเครื่องยนต์นะครับที่ 221 นิวตันเมตรซึ่งถ้านำไปเทียบกับคู่แข่งนะครับอีกค่ายหนึ่งเนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ที่เล็กกว่านะค่ายนั้นอ่ะ 2.0 Hybrid อันนี้ 2.5 Hybrid นะครับแต่ว่าตัวเลขแรงบิดเนี่ยอีกค่ายหนึ่งเขาใช้ตัวเลขจาก มอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งมันมีกำลังอยู่ที่ 335 นิวตันเมตรมาเป็นตัวเคลมนะแต่ของ Toyota Camry เนี่ยใช้ตัวเลข แรงบิดจากตัวเครื่องยนต์นะ 221 นิวตันเมตรมาเป็นตัวเคลมนะครับส่วนในเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับครั้งนี้ All New Toyota Camry นะเครื่องยนต์ Hybrid Gen ใหม่ประหยัดมากขึ้นนะครับ Eco Sticker เคลมเอาไว้อยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะของเก่า 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรทำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยแม้ว่าจะเป็นรหัสเดิมก็จริง แต่ว่ามีการอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ในเรื่องของระบบ Hybrid ครั้งนี้ก็เป็น generation ใหม่นะครับ ที่สำคัญเลยในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ ครั้งนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบลิเธียมไอออนแล้ว ของเก่าจะเป็นนิกเกิลไฮไดรด์นะครับ ครั้งนี้เปลี่ยนมาเป็นลิเธียมไอออนให้แล้วนะครับ ก็มีการอัปเกรดใหม่ในเรื่องของระบบระบายความร้อนที่ตัวแบตเตอรี่ด้วย อายุการใช้งานก็จะยาวนานขึ้นนะครับ แล้วก็ส่งผลในเรื่องของความประหยัดน้ำมันที่ Eco Sticker ทำได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่จะดีขึ้นไหมเป็นอย่างไรกระฉับกระเฉงขนาดไหน เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปทดสอบตามออกมาก็รอติดตามกันได้เลยนะ เดี๋ยวไปลองตัวใหม่กันนะครับ All New Camry จะขับดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ในเรื่องสุดท้ายครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปว่าครั้งนี้ Toyota Safety Sense ก็ใส่มาให้ในทุกรุ่นย่อยเลย แล้วก็มีการอัปเกรดนะครับ Detect ต่างๆทำงานได้มีประสิทธิภาพไกลขึ้นนะครับทำงานได้ละเอียดมากขึ้น แม่นยำมากขึ้นนะครับ กล้องด้านหน้ากระจกอัปเกรดใหม่ตัวเรดาร์นะครับตรวจจับได้ไกลขึ้นนะครับ ก็จะปรับการทำงานให้มีความนุ่มนวล smooth ใกล้เคียงกับการขับขี่ของผู้ขับขี่เนี่ยจริงๆนะก็จะไม่เบรกกระจึกกระจักหัวทิ่มหัวตำแล้วนะครับ อันเนี้ยต้องไปลองกันอีกที แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือในเรื่องของ Safe Exit นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนก่อนจะเปิดประตูหรือว่าลงจากรถนะครับว่าถ้ามีวัตถุหรือมีรถอยู่ด้านข้าง หรือว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมา อันนี้ก็เป็น ระบบความปลอดภัยใหม่ที่ใส่เพิ่มขึ้นมานะครับ นอกนั้น Safety Sense ก็ยกชุดมาเลยเป็น Safety Sense Generation ใหม่นะเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับด้านหน้านะครับ Blind Spot RCTA เตือนขณะถอยหลังนะครับ Adaptive Cruise Control ได้ยัน All Speed แล้วก็ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในโค้งด้วย Lane Keep Lane Departure Warning นะครับ เตือนรถออกนอกเลนแล้วก็หน่วงกลับ อันเนี้ยเขาก็ใส่มาให้ครบทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็กล้องรอบคันครั้งนี้อัปเกรดชัดขึ้น เมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วก็ชัดขึ้นจริง ๆ ซึ่งระบบความปลอดภัยทั้งหมด Toyota Safety Sense นี้ก็จะมีอยู่ใน 3 รุ่นย่อยนะครับ ซึ่งราคาจำหน่ายของแต่ละรุ่นเนี่ย วันนี้ที่เราถ่ายทำกันอยู่เนี่ย ผมเองก็ยังไม่ทราบราคาเหมือนกัน เพราะว่าเป็นการ static preview นะครับ มา preview ก่อนที่จะเปิดตัวเปิดราคานะครับ ก็จะมีขายด้วยกันเนี่ย3รุ่นย่อยนะครับ ก็รุ่นเริ่มต้น HEV Smart นะครับ รุ่นกลาง HEV Premium แล้วก็รุ่นท็อปอย่างคันนี้นะครับ จะเป็น HEV Premium Luxury ซึ่งวันที่คุณได้ดูคลิปนี้เนี่ยราคาเปิดตัวออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ที่ description ด้านล่าง